ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีคุณตาวัย 80 ปีรายหนึ่งยังคงมีสุขภาพที่แข็งแรงจิตใจแจ่มใส สามารถที่จะทำงานได้อย่างคล่องแคล่ว โดยยึดอาชีพเปิดร้านรับตีมีดมาอย่างยาวนานกว่า 57 ปี นับเป็นร้านตีมีดที่เก่าแก่มากร้านหนึ่งในละแวกนี้ โดยมีลูกค้าทั้งขาประจำและขาจร แวะเวียนมาใช้บริการอย่างไม่ขาดสาย จึงเดินทางไปตรวจสอบที่ร้านชอประสิทธิ์การช่าง ตั้งอยู่เลขที่ 376 หมู่ 16 ซอยเทศบาล 38 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์พบกับนายประสิทธิ์ ประพันธ์ศิลป์หรือตาสิทธิ์อายุ 80 ปี เล่าให้ฟังว่าเริ่มเปิดร้านรับตีมีดตั้งแต่ช่วงอายุได้เพียง 23 ปี จนถึงขณะนี้รวมเป็นระยะเวลากว่า 57 ปีแล้ว โดยจะเปิดให้บริการรับตีมีด รับเข็นมีด และรับซ่อมแซมมีดเก่า ที่ชำรุดทุกวันไม่เว้นวันหยุดตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ในราคาที่แตกต่างกันไปตามความยากง่าย เช่นหากรับมีดจะมีราคาเริ่มต้นเพียง 150 บาทไปจนถึง 350 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดและรูปทรง หากรับเข็นมีดและรับซ่อมแซมมีดจะมีราคาเริ่มตั้งแต่ 40 บาท ไปจนถึงราคา 80 บาท ซึ่งที่ผ่านมาจะมีลูกค้าทั้งในและนอกพื้นที่ แวะเวียนมาใช้บริการกันมานาน จนกลายเป็นลูกค้าขาประจำที่รู้จักมักคุ้นกันหลายราย สร้างรายได้เฉลี่ยวันละ 200-250 บาท คุณตาสิทธิ์เล่าต่อว่าเมื่อก่อนจะมีงานตีมีดเข้ามาวันละหลายเล่ม ซึ่งต้องใช้แรงงานตีมีดครั้งละ 3 คน ใช้เวลาตีเล่มละประมาณ 2 ชั่วโมงเศษถึงจะได้มีด 1 เล่ม โดยทางร้านจะใช้เหล็กแหนบเท่านั้น มาตีขึ้นรูปเป็นมีดประเภทต่างๆ ตามการใช้งานและความต้องการของลูกค้า กระทั่งระยะหลัง พอตนอายุมากขึ้นทำให้ไม่สามารถรับตีมีดได้เป็นจำนวนมาก เหมือนตอนหนุ่มๆ จึงเลือกรับงานตีมีดเฉพาะลูกค้าประจำมาสั่งทำเท่านั้น และจะเน้นรับงานเข็นมีด และซ่อมแซมมีดที่ชำรุดเป็นส่วนใหญ่ โดยจะมีนายแก้วประพันธ์ศิลป์อายุ 59 ปี ซึ่งเป็นลูกชายคอยช่วยอีกหนึ่งแรง ขณะที่นายทองสุขสวัสดิ์นาทีอายุ 67 ปี อาศัยอยู่ที่ตำบลยางงามอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าตนเป็นลูกค้าประจำของที่นี่ มาตั้งแต่ตนอายุเพียง 15 ปี จนรู้จักมาคุ้นกับเจ้าของร้านเป็นอย่างดี ซึ่งร้านนี้นับว่าเป็นร้านที่เก่าแก่และยังคงใช้เทคนิคการตีมีดเข็นมีดแบบดั้งเดิมทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่ประทับใจ แวะเวียนมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง